ค่ะมาถึงช่วงหามาทำกินเลยค่ะเด้อนี่สายบัว ที่ เก็บมา ได้เนาะค่ะเนาะอันนี้สิกินเที่ยงเลยตำส้มสายบัวปอกแล้วแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว จะมาตำส้มสายบัว ผู้ใดหลายท่านก็ยังบ่ทันเคยเห็น ก็เคย ตำซุปี้ซะเจอก็ตำซุปี้อยู่เนาะค่ะเนาะอันคนแน่เพิ่นก็ตำลงเพจตำไหลบัวตำสายบัว โคกละ150ตำสายบัวทะเลหยังจังสั่นจังสีนะพิมพ์เบิ่งใน YouTube จังสิเห็น คนแน่เพิ่นก็บ่ทันเคยเห็นจังซี่นะแต่สาวเจ้ยก็สิตำแบบพื้นบ้านแบบ ตั้งแต่ดั้งเดิมสมัยโบราณโบราณ คันโบราณโบราณอีหลีจริงๆก็ต้องตำใส่หมดแดง เออหูอยู่เว้าแล้วไหลบัวน่ะ ไหลบัวก็ต่างหาก อันนี้สายบัวตำส้มสายบัวตำพริกใส่กระเทียมแล้วก็ตำสายบัวลงไป อันซอยหอมเปรย์ลงไปแล้วบักขามเปียกปรุงรสบัดนี้ ผงนัว น้ำตาลทรายเล็กน้อย
เดี๋ยวโอ้ยกินบัวนะเขา
เอิ่นมาแหน่ตะโดย แล้วอยู่ใส่ล่ะ เขาเอาบักนัดมาใส่ปลาแดกหลายแท้ <laughs> ปลาแดกตอน <laughs> จะก็ตากล้อง
เดี๋ยวตอนมานัดไปเนี่ย
เอาใส่อยู่ ตากล้องเลย เห็นปลาแดกกันนี่ แล้วก็ นัวเลยค่ะ แล้วก็นัวไปเรื่อยๆแล้วก็พ่อปรุงรสตามใจชอบอ้าวพ่อแค่นั้นแหละความจริงใส่หมดแดงสิแสบแห้ง แล้ว ส้มใส่บัว โอ้ย
ยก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 เท
มีบักนัดนำ แซ่บแซ่บเอาละเอาละ มาแล้วดารารับเชิญแต่กี้มาโตเปล่าเดี๋ยวนี้ต้องใส่ อิหยังก่อเขาเอิ้นสี่ขา แต่กี้ใส่แต่อันเสียมก็มาได้
น้ำจีดีหกคนนี้
นี่2 ปีแล้วที่ได้มาบ่องนี้เทื่อหนึ่ง <laughs> จังมาได้ นี่แหละ
2 ปีจะได้ปีนี้มาหลายเทื่อล่ะ
<laughs> เอาซาเล้งไปหับ ซาเล้งจากขามฝั่งนั้นมาขาม แล้วก็เอามาเททิ้งอยู่ฝั่งนี้
แต่ว่าปล่อยของมันสิบ่ได้ถือตัวนี้วะนะ
<laughs> เออก็สิพามันกินก้อยนั่นแหละพ่อใหญ่มาเซิ้นซาลาลา
ของมันก่อน
สวัสดีค่ะแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ยพระเอกข่อยบ่แม่นจังซี่นะ
สวัสดีค่ะ นะ
<laughs> เกี่กับตาโดยสองคนบาววิดมาหอดถืนเกาเหลากับเขาวไปแล้วเรียบร้อยมาลุยเลยตาโดยนี่เด้อสอนขอบเด้อเออ
โอ้โห นะออกกลางครับ
คือบ่ จังใดจังบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวก
เอินอยู่
แซ่บๆเลยหอม แซ่บยอมรับเลยแซ่บแฮงอีหลีตาโดย สอนตัวนี้ถนัดบ่
ไม่
นี่
บ่
นี่
มันใหญ่โพด
นะ ยังหน่อยอยู่มากินสมสายบัวผู้ใดเคยกินบ่กินกับเขาวแซ่บๆ
เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโอ้ ว้านห่วย
อืม
ช่วงนี้ช่วงเขาตากเขาพี่น้องเอ้ย
อืมเดี๋ยวโอ๊กอ่ะ บ่ม่วน
เดี๋ยวว่าก็ตากเงินแล้ว
นะ อืม อืม นี่ก็จะดูสองคน
ครับ
เนาะ
เป็นบัวบัว
อืมโอ้
ไปสวยวะ
อืม อืม ไปนำเขาเอาหลอดเอาหลอดเนาะสมบัวเพิ่นน่ะ
อืม
อืม อืม อืม ตักดีจัง ไปสอนเนี่ยตักดี
อืม
ลองเบิ่งอ่ะตักง่าย อืม เออ
มันยังไง
เออตักง่าย อืม อืม คือจากแต่ลุงเก็บล่ะ อืม เปล่าได้คุณ พกกับพระท่านได้ล่าง ไม่ได้เห็ดแกง
แซ่บ
อืม แหว่เบิดเลยมือ ผู้ใดเป็นคนปอก <laughs>
มันบ่
ข่อยคือมือแหลกกันซะนะ
แหลกอยู่
รู้หลาย มันเด้อคุณป่าคุณแม่ อืม มันจะไม่โบราณ
มาเรื่องเพื่อตากเขา
อืม
แก่ แก่แดด
ตำสมสายบัวกินข้าวเว้น แล้ว ปลาแดกทง ปลาแดกปลาเข็งเอ้ยมาครับ ใส่ลงไปสีเขา หุงข้าวแห้งกันข้าวห่อนนะ หม้อหนึ่งอะหม้อใหญ่ๆ หม้อเบอร์18น่ะหุงข้าวแม่ กินได้ใส่ยาวอีหลีตะกี้
แต่กี้ก็ยังบ่คือกัน
อืม
โอ้ละพศ
อืม อืม
อืม
อืม คันใส่หมูแดงมันก็สิหอมอีกจังหนึ่งเนาะ มันหอมหมูแดง
แต่มันสิสมแบบ
หอมสมๆอืม
สมแซ่บกว่า
อืม
บักนาว
อืม
คันว่าตำใส่สมบัว
อืมอันนี้ใส่บักขามเปียกค่ะจ้าบ่แม่นบักนาว
นะ เด้
อืม
บ่บอกว่าแต่กี้เขาต้องว่าบักนาว
เว้ย
สายผิด
อืม
ยินบ่บ่ตอนมะขามดิบ่ว่าแต่น้ำมะนาว
อืม นี่ดิ
นะ
อืม
ตอนมะขาม
<laughs>
นี่คือบัวเว้ย
อืม
มะขามกับบัวสีเดียวกัน
เป็นแหล่ๆที่เนาะ
เนื้อเข้มๆคือกับบัว
เขาให้ตำใส่บักขามจำมันบ่เลยอ่ะ สูตรเจ๊บัว ลวกน้ำบักขามเหมือนกันน้ำบักขามเหมือนกันโดยมาให้บัวแหล่เวลาไปแกง
บ่ ไม่มันบัวแหล่ไม่น้ำมันแหล่
บ่ให้น้ำสดมันแหละ
เออ ไอ้บัวนี่
บ่ให้น้ำแกงแหละ
บัวยังก็บ่เปลี่ยนสี สีแล้วก็สี
มันอันนี้ไหม มันเหี่ยว กว่าสิมาหอนเหือน เกือบเหี่ยววัว
เฮ้ย บ่ มันเหี่ยวแล้วมันตำง่ายบ่ว่ามันสิ ตำมันสิแตกไวนะเหี่ยวมันสิอ่อนไว
ใส่
บ่คืออันนี้เลย
แม่นบ่
บ่คือแบบมันสดๆมันตำ
โอ้ยว่าแตกพัว
มันยากแตก
แตกพัวเสาะกรอบกรอบกรอบเลยได
แม่นบ่
เถียงอยู่เถียงแล้ว คือหอดปลาทวน เป็นนอกโทรศัพท์
น้ำมันท่วมไวบ่ปกติมันเกิดอยู่เลย
ไม่หยัง
น้ำมันท่วมไวมันเลยเปื่อยเลย
ไม่หยังบัว
บัวว่ะมาสา
พะหน้านะ
มาสาขามันตกอัน
เลย
ต้นใหม่พี่กายมันเกิดได้
ฝนปีนี้สิว่าดีก็ดีสิว่าบ่ดีก็ บ่ดี คือว่า มันบ่หวด อันใดแต่ว่ามันมาพอเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละจังว่า
บ่มันมาเทื่อเดียว ฝนมาตกท่วมเทื่อเดียวบัดนี้
มาแบบ
บัวมันเลยว่าเกิดมันเกิดอยู่ มันน้ำท่วมปึ๊บมันก็เปื่อยไปเลยมัน ต้นมันน้อยนะ ลงมามื้อหนึ่งสองมื้อเพียงน้ำเขาเต็มสามันก็ดื่มน้ำบ่ทัน
เพราะว่าปีนี้มีแต่คนได้เขาหลาย
คนก็หลายปี
เขาพอพูด
ปีหน้าทั้งหมดเรื่องปีหน้าปีมากับปีมาเสง มีแต่ปีหมา
พม่าก็ปลาทวน แซ่บ ยัง ตะโดยน้องบ้านเฮายังกับน้องสมัยใหม่ว่าติ
มันใส่บ่มีบัวมันเลย
เขาบอก ก็เห็นหน้าป้าปอกป้าป่างอ่ะ
ไปกี่ บัวในหนองอึดเดียว
พอดีเลยเปิดของฝากก่อน ของฝากมาหอดอีหยัง อ๋อ มันเพิ่ม มันเพิ่ม นี่ อยากสัมผัสอยากกินแห้งเกิดมายังบ่ทันเคยกินเลยค่ะพี่น้องมันเพิ่มมันสิไง
แกะเบิ่งเนาะ
มันสิไงมันสิขัวลงถ้วยเขาแก่แก่แก่อยู่ สั่งน้ำสาวปอบ ช่อง ตาหนา บ่ช่องตาหนาพาเลาะห่วยแม่นบ่ล่ะ <laughs> ตูเอาตาหนาพาเลาะมาวันนี้เดี๋ยว โอ้ยกะหลง
บ่อยากเบิ่งหัวมันอย่างนี้นะมัน
เดี๋ยวใจเบิ่งอยู่ เบิ่งมือนี่แหละใจเบิ่งมือนี่แหละ รอปากกับตาหนา <laughs> ตั้งใจสาวปอบ ผู้ใดสนใจผู้ใดอันนี้ก็สั่งน้ำสาวปอบเด้อนี่เขาเจอก็จะ สั่งน้ำไอเสิร์ชก็บ่ได้นะหน้ากอง ก็เลยสั่งน้ำสาวปอบ แล้วโดยเขากำลังแสบๆก็ใส่เขาไปปั๊มอันนี้เนาะ
เออยินดีมันค่อยๆแซ่บ
กินอิ่มพอแสบ
หัวตัดต่อ ว่าปกติบ่เคยเห็นหัวมันนี่เด้ แต่กี้พูนไปถอนมันอยู่พูนแถว บึงสนั่งว่าซั่นแหมทางจังหวัดตราด
นะ
เขาว่าจะไปเหยียบมันเหยียบมันสิเป็นหนามแหม
เพื่อนเป็นหนาม
เป็นหนามเป็นหนามน้ำแข็งเด้ น้ำพวกนี้
เนี่ย
น้ำมันยาวนำ
เขาเจออยากหู
เคยเห็นอยู่หากบ่เคยเห็นหัวมัน
คนมากินมันพุยพุยแน่น โอ้
บ่เคยเห็นหัวมันน่ะจังว่าอยากเห็นหัวมัน
นี่พอ นี่
อืม
หัวมันเพิ่ม อย่ามันไงใส่อย่ามันขัวใส่
หัวกับแบบหัวมัน อันนี้เนาะ มันหัวมันหัวใหญ่
คือมันหน้ามันแหละ
มันออกผลคือมันปลา เพิ่มเห็นหัวมันนี่ก็ได้ แต่กี้บ่เห็นหัวดอกเห็นแต่อุ้มมันเพิ่ม มันสิเป็น เฮ็ดโออะอยู่ มันก็น้ำว่าซั่น หากเว้นใบมันแห้ง ช่วงเขาถอนมัน
คล้ายๆคันว่ามันแห้งนี่ก็คล้ายๆก้อยนั่นแหละ ก้อยมันใบมันโลนลงมาก็สิเบิ่งใบมันอยู่ทางดินแล้วก็ไปเซาะไปแนมๆหาเหลียวหาเหลียวหาเครือ
ตัวนั้นเป็นน้ำเลยเป็นน้ำเป็น
เห็นอยู่เขาถ่ายเครือมันเป็นหนาม
น้ำตัวนั้นอยู่ว่า
มันเพิ่มเจ้าหน้าเขาเดี๋ยวเอามาตากเอามาปลูกอยู่บ้านจะมี
ตะกี้มันเกิดอยู่ในป่าใน
อาปากก่อน
เรียกมาหมูก็แม่นเดียว
นะสำนีแหละค่ะพี่น้องเก็บโต๊ะกิน ตำสมสายบัวกับตะโดยเนาะป่ามาบ่หอดพ่อเทืออยู่บ้านหัวหน้าหน่อยอยู่บ้านโคกสูงพุ่น อยู่บ้านสวนทางบ้านสวนเสาเจยโอ้ตามมาป่ามาบ่หอดตอนนี้
มาบ่
ถ้ากินกับตาโดยเดี๋ยวเสาเจยก็สิกินอีกเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
กิน
พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอกันใหม่คลิปหน้ากินลาบกบ
โอ้โหฝันขายเบิดแล้ว
บ่
มื้อวานก็เอาเห็ดไปแลกข้าวเปลือกได้กระสอบหนึ่งมื้อนี้ก็เอากบไปแลกกับข้าวเปลือกได้กระสอบหนึ่ง ถ้าเจ้าอยากกินเจ้าก็เอาข้าวเปลือกมาให้ข่อยแหน่ติล่ะ เออ เนาะพี่น้อง ข้าวอย่างหลาย นาตั้ง 17 18 ไร่พุ้น
โอ้ย